มาถึงตาของหนุ่มหัวฟูสุดติสต์จากบ้าน True เอ เอฟ เจ็ด กันบ้าง หลังจากเพื่อนๆ เริ่มทยอยถ่าย MV กันไปบ้างแล้ว กับอัลบั้ม True เอ เอฟ เจ็ด Showcase งานนี้น้ำแข็งก็ได้โปรดิวเซอร์รุ่นพี่อย่างว่านธนกฤตมาเป็นคนแต่งเพลงให้อีกด้วยค่ะ และเพลงไม่มีใครดีกว่าก็ถ่ายทำ MV ไปเรียบร้อยแล้วณสตูดิโอ Create Image ซอยปรีดีพนมยงค์ สิบสี่ ซึ่งถือเป็น MV ตัวที่ ห้า ของอัลบั้มนี้แล้วล่ะค่ะ แค่ชื่อของน้ำแข็งฟังดูก็ธรรมดาเหมือนคนอื่นไม่ได้ซะแล้ว และแน่นอนทีเดียวว่ากองถ่ายของน้ำแข็งก็ธรรมดาไม่ได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับกองถ่าย MV ไม่มีใครดีกว่า เลยต้องถ่ายทำกันถึง สอง วันเลยทีเดียว โดยวันแรกก็ยกกองไปถ่ายทำในหลาย ๆ สถานที่ ไม่ว่าจะเป็นท่าพระจันทร์ท่าพระอาทิตย์ และที่ศูนย์รวมวัยรุ่นอย่างสยามสแควร์ทำเอาหนุ่มน้ำแข็งออกอาการเขินจนห้ามใจไม่อยู่ และหลังจากการถ่ายทำตามพื้นที่ต่าง ๆ เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว วันรุ่งขึ้นน้ำแข็งก็เข้าไปถ่าย MV เพิ่มเติมในสตูดิโออีกด้วย ซึ่งฉากที่ถ่ายทำในสตูนี้ก็จำลองบรรยากาศบนเตียงให้หนุ่มคนนี้กลายเป็นคนขี้เหงาเหมือนในเพลง ไม่มีใครดีกว่าค่ะ
สวัสดีชาว True Music นะครับ ผมน้ำแข็ง เอ เอฟ เจ็ด ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สอง ที่ผมถ่าย MV นะครับ คือวันนี้เข้าสตูครับ มาถ่ายนี่ครับ บริเวณนี้ครับ จะเป็นที่สถานที่ที่ผมถ่ายก็คือ จะเป็นช็อตที่แบบเหมือนมานั่ง sync ร้องเพลงแบบอยู่บนเตียงอะไรเงี้ยครับแบบชิลๆแบบบรรยากาศห้องเหมือนแบบผู้ชายอยู่คนเดียวขี้เหงาอะไรเงี้ยแบบมันไม่มีใครก็เหมือนกับชื่อเพลงผมว่าชื่อเพลงว่าไม่มีใครดีกว่าครับ อยู่ใน track ที่ สิบเอ็ด ในอัลบั้ม ทู เอ เอฟ เจ็ด Showcase ของเรานั่นเองนะสำหรับ feedback ของเพลงผมนะฮะ ก็คือจะดูได้จากการตอบรับเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับ ก็เวลาถึงท่อนฮุก คนก็จะร้องได้ แต่ไม่รู้ท่อนอื่นคนเขาร้องกันได้หรือเปล่า <laughs> นั่นแหละครับก็ขอบคุณมากๆทุกคนครับ ที่แบบเออให้การตอบรับเพลงของพวกเราทั้ง สิบสอง คนเป็นอย่างดีดีมากๆจริงๆ ใครยังไม่ได้ฟังก็ไปฟังกันซะ ถ้ามี MV ออกเมื่อไหร่เนี่ยผมว่า True Music น่าจะเอาไปออกโดยเร็วเลยล่ะจ้า เพราะว่า MV สวยมาก
แค่ฟังบรรยากาศก็ดูน่ารักขนาดนี้ ต้องรอดูว่า MV ไม่มีใครดีกว่า ของน้ำแข็งชยาทัศน์อยู่เป็นแก้วคนนี้ จะเหงาได้ใจแฟนๆ แค่ไหนค่ะ MV เพลงนี้ออกเมื่อไหร่ดูได้ที่ True Music ช่องนี้แน่นอนค่ะ